สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ความฝันของเต้ยที่อยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะก็ จริงๆมันค่อยๆซึมซับมากกว่าเต้ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเกิดมาแล้วอยากเป็นนักร้องขนาดนั้นแต่ว่าพอเริ่มเรียนดนตรีแล้วก็เริ่มได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงแล้วก็ได้มีโอกาสโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเต้ยแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนไม่ยอมรับตัวเองตรงที่เหมือนแบบ เราไม่สวยบุคลิกเราไม่ดีเราเป็นนักร้องไม่ได้หรอกเหมือนตอนนั้นเราก็คิดอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กจนแบบ ก็ประกวดมาเรื่อยๆมหนึ่งมสองมสามอะไรเงี้ยแต่พอมปลายพอเหมือนโปรไฟล์เราเริ่มแบบเราก็ได้บ้างนะได้แชมป์บ้างได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมั่นใจขึ้นนึงแล้วพอความมั่นใจเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มแบบ ฉันอยากเป็นนักร้องกล้าพูดและเพิ่งมากล้าพูดตอนมปลายเนี่ยแหละค่ะว่าอยากเป็นนักร้อง ปกติก่อนเข้าบ้านจะชอบฟังเพลงแบบ ป๊อปที่ออกแนวแบบแจ๊สแจ๊สโซโซหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอารมณ์เหมือนแบบ อินกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เต้ยจะชอบฟังพวกแบบเพลงที่เขาแบบเบลเบลพลังพลังพ่นไฟอ่ะแบบคริสติน่าเก i ล่าหรือว่าแบบบิยองเซ่พวกตัวแม่อะไรเงี้ยเต้ยก็จะแบบอินอีกแบบ เอาจริงๆนะหนูก็เพิ่งเหมือนแบบมั่นใจในความหวานของตัวเองมากขึ้นน่ะเพราะว่าเหมือนแบบคือก่อนเข้าบ้านเหมือนหลายๆอย่างด้วยแหละด้วยลุคแล้วก็ด้วยเนื้อเสียงของเราแล้วก็เรื่องเหมือนแบบวิธีการร้องของเราที่มันดูเหมือนแบบแข็งแรงเข้มแข็งตลอดเวลาคนก็เลยเหมือนแบบจะให้เราร้องแต่แนวที่มันแบบว่า แข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกอย่างมันเลยทำให้เราดูแข็งแรงแต่พอเราอยู่ในบ้านแล้วก็เจออะไรหลายๆอย่างทั้งแบบ คือมันไม่ได้แค่โจทย์อะมันเหมือนชีวิตแล้วก็ทัศนคติเงี้ยว่าเราแบบเอ้ยเราก็หวานได้พอเราเจอโจทย์หวานๆแล้วก็เอ้ยเราก็หวานได้นี่ soft ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ พอออกมาแล้วมันเหมือนแบบเฮ้ยเราก็มีมุม relax มีมุมน่ารักได้นี่อะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกให้ลองทบทวนและคิด ให้ดี
เคยคิดนะก็ตอนแรกเลยอะ เต้ยคิดว่าเพลงเต้ยน่าจะเป็นถ้าพูดตรงๆนะน่าจะเป็นแนวนี้ด้วยซ้ำอะแบบว่าเป็นเพลงป๊อป กึ่งแบบ R&B นิดๆแต่มันจะแปลกๆเพราะว่าเต้ยจะแบบ ad-lib อะไรของเต้ยอยู่แล้วแต่ว่าน่าจะเป็นเพลงป๊อปช้าซึ่งแบบว่า อาจจะแบบมีแบบใช้แบบพลังนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เต้ยแอบมาเปลี่ยนความคิดตอน week 11ที่เขาแบบว่าที่เขาให้ arrange เพลงใหม่อะค่ะแล้วเต้ยได้ฟิวชั่นร็อกไงเต้ยก็เลยแบบตายแล้วถ้าแบบได้ทำเพลงอะต้องร้องเพลงร็อกแน่เลยแต่สรุปพอเพลงออกมาก็ เฮ้ยเหมือนตอนแรกที่เราคิดไว้อะไรเงี้ย
ที่บอกให้ลองทบทวนและคิดให้ดี ที่บอกทางเลือกฉันมีที่ดีกว่านั้น อยู่ตรงนี้แล้วฉันเสียเวลาอาจจะนานจะช้าหรือไม่มีวัน เธอยังคงฝังใจ เรื่องเก่า
เพลงของเต้ยก็เป็นเพลงแนว R&B แล้วก็ตามภาษาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพ่นไฟอ่ะ เต้ยก็เป็นเผ่านี้ จริงๆเพลงเนี้ยไม่ยาก แต่ว่าเต้ยทำให้ยาก ก็เลยยากก็เลยอัดนานไปนิดนึงแต่ว่า ของเยอะของมาถึงเสร็จปุ๊บใส่ เหมือนแบบ ใส่เพชรมาเต็มตัวเลยอ่ะจริงๆแล้วผมเอาเพชรนิดเดียว <laughs> ใส่เพชรมาเต็มตัวเลยเยอะไปหมดเลยก็เลยต้องค่อยๆถอดเพชรไปทีละเม็ดทีละเม็ดออก
ที่บอกให้ลองทบทวนและคิดให้ดี ที่บอกทางเลือกฉันมีที่ดีกว่านั้น อยู่ตรงนี้แล้วฉันเสียเวลาอาจจะนานจะช้าหรือไม่มีวัน เธอยังคงฝังใจ เรื่องเก่า
มัน เยอะกว่าอันที่พี่ชอบ หมายถึงว่าอารมณ์ไอ้ feel ของมันอะยังล้นอยู่ ลด ลงพี่ขอเท่าเก่าก็ได้อะถ้า เอาลง ได้ไม่เยอะก็
โอเค
พี่รู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่
โอเคค่ะ
มันทำให้โฟกัส ว่าเรากำลังร้องว่าอะไรมันหายไป
แล้วเธออยู่กับคำว่าเหงา เศร้ามาพอหรือยัง ทำ ไมยังฟังยังจำเรื่องเก่าๆ
คือตอนนี้เต้ยจะร้องเป็นแบบว่าเหมือนคาเบ็ดสองชั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เต้ยจะร้องเป็นคาเบ็ดสองชั้นซะเยอะใช่ไหมครับ แบบทำไมตึ๊ดตึ๊ดติ๊ดติ๊ดอะไรเงี้ยแต่ว่าเมโลดี้อ่ะมันจะเป็น คาเบ็ดหนึ่งชั้นคือเป็น eighth note ตาตาดาคือมันจะมีคาเบ็ดสองชั้นอยู่แค่เล็กๆอ่ะใจความหลักจะต้องเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นเท่านั้นพยายามร้องแล้วเธอ
เป็นหนึ่ง ชั้น อยู่กับคำว่าเหงา
อยู่กับคำว่าเหงาอ่ะตรงนี้สองชั้นนิดเดียว
เอามา
อ่า
พอหรือยัง
แต่ใจความหลักจะต้องเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นอ่ะพยายามคิดแบบนั้นนะ
ทำไมยังฟังยังจำเรื่องเก่า
มันจะ ดูขัดใจนิดหน่อย แต่ได้พี่ว่าดีกว่าเพราะกว่า
ชอบใจ มัน แล้ว เชื่อพี่เถอะแล้วมันจะเพราะกว่าแล้วมันจะฟังได้นาน
อืม มันติ๊ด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 มันเดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องไงนะ
โอเคค่ะพี่เขาก็ละเอียดค่ะก็ทุกถ้อยคำเลยแต่ว่าปัญหาเต้ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือเรื่องภาษาซึ่งแบบ มันไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต้ยเป็นคนร้องแล้วไม่ค่อยปิดคำเท่าไหร่แล้วก็เรื่อง จังหวะซึ่งชอบไปเปลี่ยนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าพี่เขาให้มาอย่างนี้หนูชอบไปร้องแบบคิดเองอะไรเงี้ย ก็เลยต้องแก้หลายรอบนิดนึงแต่ว่าก็ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะเริ่มจะเข้าที่แล้วแหละน่าจะเร็วขึ้นแล้วค่ะ
แล้วเธออยู่กับคำว่าเหงา เศร้ามา พอหรือยัง ทำไมยังฟังยังจำเรื่องเก่า
เสียงมันมาแล้วอ่ะ
ชอบคอยบอกใครๆให้ลืมแล้วทำไมตัวเองไม่ทำเล่าเธอยัง
ตอนแรกเกรง
รอใคร ฉันรอบ้างได้หรือเปล่าเธอเหงาฉันจะขอเหงาและรอ ข้างๆเธอ
ความน่าฟังของเพลงนี้จริงๆแล้ว เต้ยเป็นคนที่ร้องเนื้อเสียงดีนะเนื้อเสียงดีมากแล้วก็ เป็นคนร้องเพลงเก่งเลย เพียงแต่ว่ายังมีความเข้าใจเรื่องการร้องที่ผิดไปนิดนึง ตอนนี้ก็ได้ลองปรับดูแล้วก็ทำได้ด้วย อะไรที่ล้นๆอยู่ตอนที่ได้ดูในห้องในบ้านเนี่ย กับเพลงอาจจะไม่ได้ยินอย่างที่ต้องการได้ยินเพราะว่า พอมันเป็นเพลงที่ต้องอัดเป็นซิงเกิลเป็น ใส่แผ่นซีดีแล้วเนี่ย มันต้องทำอีกวิธีหนึ่งมันไม่สามารถทำแบบสดอย่างที่เราชอบดูกันได้ เต้ยสื่อสารได้ดีแล้วก็ เรื่องอารมณ์เพลงเนี่ย ผมว่าเต้ยทำได้ดีทีเดียว
ค่ะก็วันนี้นะคะเต้ยก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะก็จะสู้ต่ออีกไม่รู้กี่ชั่วโมงนะคะก็ฝากซิงเกิลเพลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเพลงรอนะคะทุกท่านได้ติดตามกันเนาะซิงเกิลแรกของเต้ยเลยนะห้ามลืมนะต้องโหลดต้องฟังกันเยอะๆนะคะ
แล้วเธออยู่กับคำว่าเหงา เศร้ามา พอหรือ ยัง
อืม
ทำไมยังฟังยังจำเรื่องเก่า
เสียงมันมาแล้วอ่ะ
ชอบคอยบอกใครใครให้ลืมแล้วทำไมตัวเองไม่ทำเล่าแค่ยัง